สวัสดีครับท่านผู้ชม สถานการณ์ในรัฐคะฉิ่น ได้มีรายงานเมื่อวันที่ 20 เมษายน พศ 2564 เวลาประมาณ 17 นาฬิกากองกำลัง KIA ได้ทำการเข้าปฏิบัติการโจมตีต่อฐานที่มั่นของพม่า ที่บริเวณเมืองผากั้น โดยสามารถเข้ายึดเป้าหมายที่เป็นฐานที่มั่นของทหารพม่าได้จำนวน 2 ฐานปฏิบัติการด้วยกัน นั่นก็คือ ฐานที่มั่นใกล้หมู่บ้านน้ำจันทร์และฐานที่ 2 ตั้งอยู่บริเวณบ้านการจี้ การสู้รบที่ผ่านมามีรายงานจากสื่อท้องถิ่นครับว่า ทหารของพลเอกมินอ่องลายสูญเสียไม่ต่ำกว่า 600 นาย และถูกจับอีกกว่า 300 นาย โดยความต้องการยึดพื้นที่ของทหารพม่านั้นครับ หลายฝ่ายมองครับว่าเป็นเพียงความต้องการทรัพยากรธรรมชาติ ที่ในรัฐคะฉิ่นนั้น อุดมไปด้วยเหมืองทองอัญมณีและหยกจำนวนมาก ซึ่งนั่นก็คือรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ในรัฐคะฉิ่นล่าสุด นอกจากนี้นั้นครับ ยังมีความพยายามที่จะเปิดศึกในรัฐฉาน โดยการโจมตีด้วยปืนคอเข้าไปในพื้นที่รัฐฉานหลายวันติดต่อกันแล้ว แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใด นอกจากนี้ในวันที่ 21 เมษายน พศ 2564 มีรายงานครับว่ารอบๆฐานที่มั่นดอยไตแลง มีการประกาศเตรียมความพร้อม สู้รบ 24 ชั่วโมง อีกทั้งมีการยิงปตอ รอบๆฐาน เพื่อเป็นการประกาศความพร้อมในการตอบโต้ หากมีการโจมตีต่อดอยไตแลงจริง ส่วนบริเวณดอยก่อวันที่มีการโจมตีจากฐานพม่า ด้วยปืนคอ 120 ตามที่เป็นข่าวนั้นครับ ทางด้านกองกำลัง RCSS SSA โดยพลเอกเจ้ายอดศึกได้แถลงการวิงวอนอย่างเร่งด่วนต่อรัฐบาลไทย ให้อนุญาตผู้ลี้ภัยจำนวน 2,559 คน จากค่ายดอยก่อวัน สามารถหนีข้ามแดนมายังฝั่งไทยได้ในทันที หากกองทัพพม่าเริ่มทำการโจมตี ทหารของสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS ในค่ายดอยก่อวัน และขอให้ทางการไทยหาที่ปลอดภัย รวมถึงให้เหล่าผู้พักพิงเหล่านี้ ได้เข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วย เนื้อหาในหนังสือได้เท้าความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ โดยเมื่อเวลา 17:45 นาทีในวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน ได้มีกระสุนปืนครกขนาด 120 มิลลิเมตรจำนวน 2 นัด ถูกยิงมาตกลงบนที่นาบริเวณห้วยปางควาย ห่างจากค่ายดอยก่อวันไปทางเหนือประมาณ 2 กิโลเมตร และห่างจากชายแดนไทยประมาณ 2.5 กิโลเมตร โดยขณะนั้นมีผู้ลี้ภัยประมาณ 20 คน รวมทั้งเด็กชายอายุ 12 และ 13 ขวบกำลังดูแลไร่นาและสัตว์เลี้ยงของพวกเขาอยู่บริเวณใกล้จุดกระสุนตก แต่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ต่อมาเวลาประมาณ 18 นาฬิกามีเสียงยิงปืนครกนัดที่ 3 ดังขึ้น แต่ไม่มีเสียงระเบิดตามมา จึงไม่มีใครทราบว่ากระสุนได้ตกลงไปที่ใด โดยคืนของวันที่ 18 เมษายนนั้นครับ ผู้ลี้ภัยในค่ายดอยก่อวันที่มีอยู่ทั้งหมด 2,519 คน ต่างจัดสัมภาระเตรียมความพร้อมสำหรับการอพยพ พร้อมนำวัวควายไปเลี้ยงบริเวณเชิงเขาใกล้กับค่ายที่พักพิงเพื่อเตรียมอพยพ ซึ่งค่ายดอยก่อวันนั้น นอกจากเป็นที่พักพิงชั่วคราวของผู้ลี้ภัยจากสงครามกลางเมืองในรัฐฉาน ในช่วงพ.ศ. 2139 ถึงพ.ศ. 2111 แล้ว จะมีที่ตั้งของกองบัญชาการภาคเชียงตุงของ RCSS ที่มีพันเอกเจ้ากรจุน หรือชื่อไทยว่าเจ้าคำกรนชื่นเป็นผู้บัญชาการโดยมีรายงานครับว่าตอนเช้าของวันที่ 19 เมษายนพลเอกเจ้ายอดศึกประธาน RCSS ได้ทำหนังสือสอบถามไปถึงกองบัญชาการภาคสามเหลี่ยมกองทัพพม่าในจังหวัดเชียงตุง โดยขอทราบเหตุผลที่มีทหารพม่ายิงปืนครกลงมายังค่ายดอยก่อวัน แต่กองทัพพม่าได้ให้คำตอบกลับมาในตอนเวลา 15:38 นาทีและเวลา 15:42 นาทีในวันเดียวกัน ด้วยกระสุนปืนครกอีก2นัดที่ถูกยิงมาตกยังห้วยปางควายที่เดิมแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพราะเมื่อมีกระสุน3นัดที่ถูกยิงออกมาก่อนหน้านี้ ก็ไม่มีใครก้าวลงมายังบริเวณนี้อีกครับ เอกสารของคณะกรรมการผู้ลี้ภัยรัฐฉานได้ให้ข้อมูลครับว่า ห้วยปางควายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอันเป็นแหล่งเสบียงสำคัญของผู้ลี้ภัยในค่ายดอยก่อวันเนื่องจากจุดที่ตั้งค่ายหลักอยู่บนเขาไม่มีพื้นที่เหมาะกับการเพาะปลูกและตามปกติในเดือนเมษายนเป็นช่วงที่ผู้ลี้ภัยต้องปรับหน้าดินเพื่อเตรียมปลูกข้าวข้าวโพดและถั่วเหลือง ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมซึ่งกองทัพพม่าได้แจ้งครับว่าจะมีการโจมตีฐานที่มั่นของ RCSS ตามแนวชายแดนไทยรัฐฉานผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่มีเพียงไม่กี่คนครับที่กล้าลงไปปรับหน้าดินบริเวณห้วยปางควายและยังมีการยิงปืนคกลงมาถึง5นัดเช่นนี้เชื่อได้ครับว่า จากนี้จะไม่มีใครกล้าลงไปอีก ในเอกสารระบุอีกครับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ลี้ภัยในค่ายดอยก่อวันได้ข่าวครับว่า ค่ายทหารพม่าจำนวน7กองพันได้แก่กองพันทหารราบเบาที่ 221 225 259 388 554 572 และกองพันทหารราบที่ 314 ที่ตึงกำลังอยู่รอบๆค่ายดอยก่อวันได้มีการเสริมกำลังเข้ามาอีกหลายร้อยนายนั่นยิ่งเพิ่มความหวาดกลัวให้แก่ผู้ลี้ภัยเหล่านี้มากยิ่งขึ้นครับ บริเวณรอบๆค่ายดอยก่อวันนอกจากจะมีค่ายทหารของพม่าแล้วยังมีค่ายทหารของกองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA ตั้งอยู่อีกหลายจุด ซึ่งทหาร UWSA เหล่านี้ได้ยึดพื้นที่ในเมืองการด้านตะวันออกของจังหวัดเมืองศาสตร์ซึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของผู้อพยพส่วนหนึ่งในค่ายดอยก่อวันตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ.
2543 และได้ย้ายชาวว้าหลายพันคนจากภาคเหนือของรัฐฉาน ให้เข้ามาทำมาหากินแทนที่พวกเขา โดยได้รับอนุญาตจากกองทัพพม่า ซึ่งสาเหตุความต้องการการโจมตีต่อกองกำลังไทยใหญ่นั้น เป็นเพราะเมื่อวันที่ 30 มีนาคม คณะกรรมการประสานงานชายแดนไทยพม่า ที่ท่าขี้เหล็ก ส่งจดหมายถึง TBC ในอำเภอแม่สาย ได้แจ้งความจำเป็นที่กองทัพพม่า จะโจมตีฐานที่มั่นของ RCSS ตามพรมแดนตรงข้ามจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องจาก RCSS แสดงจุดยืนชัดเจนครับว่าเข้าข้างผู้ประท้วงต่อต้านการยึดอำนาจของกองทัพพม่า อีกทั้งก่อนหน้านี้ในวันที่ 8 กันยายน พศ 2563 เมื่อครั้งที่พลเอกอาวุโส มินอ่องลาย ไปประชุมผู้บัญชาการหน่วยคุมกำลังในเมืองตองจี เขาได้กล่าวในที่ประชุมครับว่า เขาต้องการจำกัดพื้นที่ความเคลื่อนไหวของสองกองทัพใหญ่ ของกองกำลัง RCSS และพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน SSPP ให้อยู่เฉพาะพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละกองพันเท่านั้น โดย RCSS ให้เคลื่อนไหวอยู่แค่บริเวณรอบๆฐานที่มันดอยไตแลง และภาคใต้ของอำเภอเมืองปั่น จังหวัดลางเคอ ส่วน SSPP ให้เคลื่อนไหวเฉพาะบริเวณฐานที่มั่นที่บ้านไฮอำเภอเกซี จังหวัดดอยแหลม และพื้นที่นอกเหนือจากนี้ ห้ามไม่ให้ทั้งสองกองทัพมีความเคลื่อนไหวทางทหาร โดยพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ได้ให้เหตุผลในขณะนั้นครับว่า เพื่อให้กองทัพพม่าสามารถปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดในรัฐฉานได้อย่างเต็มที่ แต่ก็มีข้อสังเกตครับ ถึงท่าทีของพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ที่มันเกิดขึ้นหลังเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมสันติภาพ หรือประชุมปางหลงครั้งที่ 4 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-21 สิงหาคม พศ 2563 ที่กรุงเนปิดอ โดยก่อนการประชุมกองทัพพม่าได้ทยอยเสริมทหารเข้าไปในพื้นที่ โดยรอบดอยก่อวันตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พศ 2563 แล้ว อีกทั้งระหว่างพลเอกเจ้ายอดศึก เดินทางไปประชุมปางหลวงครั้งที่ 4 ที่เนปิดอ กองทัพพม่าก็ได้นำโดรนขึ้นบินลาดตระเวนทางตอนเหนือของพื้นที่ดอยก่อวันอีกด้วย นั่นมันจึงเป็นสาเหตุที่ชี้ให้เห็นครับว่า มีความพยายามที่จะเข้าโจมตีต่อกองกำลังไทยใหญ่มาก่อน ตั้งแต่ก่อนมีการรัฐประหารแล้ว ดังนั้นเมื่อพลเอกมินอ่องลายทำการรัฐประหารกุมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ นั่นอาจเป็นจังหวะและโอกาสอันดีที่จะเข้าไปยึดพื้นที่บริเวณดอยก่อวัน ซึ่งนั่นมันจะส่งผลให้มีผู้อพยพจำนวนมากหลั่งไหลมายังชายแดนไทยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ